สีน้ำมูก สีน้ำมูกบอกถึงสุขภาพของเราได้ ทุกคนต้องรู้ หลายคนมีคำถามว่าพี่ปลาตอนนี้น้ำมูกเป็นสีเขียวบางทีเป็นสีคล้ำๆแล้วเราเป็นอาการขนาดไหนต้องกินยาไหมต้องไปพบแพทย์ไหมต้องรักษาอย่างไร วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้เรามาฟัง แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามสั่นกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ พี่ปลาจะส่งมาให้ทุกวัน เรามาฟังกันเลย สีน้ำมูก สีน้ำมูกมันมีผลอย่างไร ตามพี่ปลามา อุ้ยเวลาสั่งน้ำมูกหรือจามมาแต่ละครั้ง เคยสังเกตกันไหมว่าสีน้ำมูกของเรานั้นเป็นสีอะไร สีขาว สีเหลือง สีเขียว หรือเป็นสีอื่นนอกเหนือจากนี้ บางทีเห็นแล้วก็ชวนให้รู้สึกเครียดวิตกกังวล จนอาจคิดไม่ตกว่าตัวเองกำลังป่วยหรือเปล่า โอ้โหคำถามก็ถามพี่ปลาหลายคน จนวันนี้พี่ปลาจะต้องมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ในแต่ละวัน เชื่อไหมว่าเยื่อบุทางเดินหายใจและทางเดินอาหาร เช่น ช่องปาก จมูก โพรงไซนัส คอ หลอดลม หรือปอด อาจผลิตน้ำมูกได้มากถึง หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ลิตร เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่อวัยวะดังกล่าว โดยจะช่วยดักจับสารแปลกปลอมในอากาศก่อน จะเข้าสู่ร่างกาย ผ่านการหายใจอย่างสารก่อภูมิแพ้ ฝุ่นควัน หรือเชื้อโรค และเป็นดังเกราะป้องกันการติดเชื้ออย่างแบคทีเรียหรือไวรัสด้วย เนื่องจากมีส่วนประกอบของแอนติบอดี ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ใช้ต่อสู้กับเชื้อโรค น้ำมูกที่มีลักษณะเป็นเมือกเหนียวจึงเอื้อต่อการทำหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ ส่วนลักษณะของน้ำมูกนั้นจะขึ้นอยู่กับความชุ่มชื้น หรือปริมาณน้ำในน้ำมูก หากมีปริมาณน้ำผสมอยู่มาก น้ำมูกเหลวมาก และไหลออกมาได้ง่าย แต่หากมีปริมาณน้ำเพียงเล็กน้อย น้ำมูกอาจจะหนาเหนียวข้น และค้างอยู่ภายในโพรงจมูกได้ ถึงตอนนี้ โอ้โหหลายคนจะถามแล้วพี่ปลาน้ำมูกแต่ละอย่างอ่ะ มันมีความหมายอย่างไร พี่ปลามีคำตอบให้ ความหมายของสีน้ำมูกแต่ละสี คนสุขภาพดีทั่วไปล้วนแต่มีน้ำมูก แต่อาจเป็นสีใสและมักถูกกลืนลงคอจึงไม่ทันได้สังเกตเห็น แต่ในบางครั้งสีน้ำมูกก็เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของความผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย โดยน้ำมูกแต่ละสีอาจมีสาเหตุมาจากปัญหาสุขภาพต่างๆ เช่น น้ำมูกสีใส แม้น้ำมูกสีใสจะบ่งบอกถึงการมีสุขภาพดี แต่จริงๆแล้วไม่เป็นแบบนั้นเสมอไป เพราะอาจแสดงถึงการป่วยเป็นภูมิแพ้อากาศ ไข้ละอองฟาง โรคจมูกอักเสบชนิดไม่แพ้ ในขณะตั้งครรภ์ หรือการติดเชื้อในทางเดินหายใจที่ไม่รุนแรง โดยผู้ป่วยอาจมีน้ำมูกเหลวใสออกมา หรือไหลลงคอ ร่วมกับอาการอื่นๆ เช่น อุ้ยคันตายิบๆเลยพี่ปลา น้ำตาไหล ไอจาม คันจมูก คอ หรือเพดานปากเป็นต้น คราวนี้เรามาดูต่อแล้วน้ำมูกสีขาว น้ำมูกสีขาวมันมีผลต่อร่างกายอย่างไร รู้หรือไม่ ไซนัสอักเสบ ไข้หวัด หรือการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ทำให้หลายๆคนคัดจมูก และมีน้ำมูกสีขาวขุ่น เนื่องจากเยื่อบุภายในโพรงจมูก เกิดการบวมและอักเสบ ทำให้น้ำมูกขังอยู่ภายในโพรงจมูกเป็นเวลานาน จึงสูญเสียน้ำภายในน้ำมูกหรือความชุ่มชื้นไป ส่งผลให้น้ำมูกหนาเหนียวและมีสีขุ่นมากขึ้นนั่นเอง น้ำมูกสีเหลืองหรือสีเขียวแล้วพี่ปาทำยังไง หากสังเกตเห็นน้ำมูกสีเหลืองหรือเขียวนั่นหมายถึงภูมิต้านทานของเรากำลังต่อสู้กับการติดเชื้อที่เกิดขึ้นในทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรีย โดยมีเซลล์เม็ดเลือดขาวเป็นกำลังหลักในการทำหน้าที่ ซึ่งจะผลิตเอนไซม์บางชนิดออกมากำจัดเชื้อโรคในระบบอวัยวะดังกล่าว ทำให้สีน้ำมูกเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองหรือเขียว แล้วน้ำมูกสีแดงหรือน้ำตาลล่ะ พี่ปลา อ่า การบาดเจ็บบริเวณจมูก พี่ปลาย้ำ การบาดเจ็บบริเวณจมูก บางคนก็หูยสั่งน้ำมูกแรงจนน่ากลัวเลย บางคนทั้งล้วงแคะจมูกเป็นประจำ ทำให้เกิดอะไรเหรอ บางทีก็มีอาการจมูกแห้ง อาจเป็นสาเหตุของเส้นเลือดในโพรงจมูกแตก พี่ปลาย้ำ อาจจะเป็นสาเหตุของเส้นเลือดในโพรงจมูกแตก ทำให้มีเลือดออกในจมูก น้ำมูกจึงมีสีแดงของเลือดปะปนอยู่ด้วย อีกทั้งปริมาณเลือดที่เพิ่มขึ้น ฮอร์โมนชนิดต่างๆ และอาการบวมของโพรงจมูกในช่วงตั้งครรภ์ ก็อาจส่งผลให้คุณแม่บางรายมีน้ำมูกปนเลือดเช่นกัน ในกรณีที่น้ำมูกมีสีน้ำตาล อาจเกิดจากเลือดที่แห้งแล้ว หรือการสูดดมสิ่งสกปรกมาก่อน และน้ำมูกสีดำ น้ำมูกสีดำล่ะพี่ปลา มันมีความหมายอย่างไร โอ้โห บางครั้งนะ ยิ่งตอนนี้อากาศข้างนอกเรียกว่าไม่ดีเลย เราต้องใส่หน้ากากอนามัย บางครั้งเราหายใจแล้วเราก็อึดอัด โอ้โห บางทีไอมาก จามนะ พี่ปลามีน้ำมูกสีดำๆออกมาแล้วความหมายเขาคืออะไร พี่ปลามีคำตอบมาฟังกัน น้ำมูกสีดำนั้นอาจเกิดจากการติดเชื้อราที่รุนแรง อย่างไซนัสอักเสบ จากเชื้อราชนิดลุกลามและชนิดไม่ลุกลาม โดยอาจพบได้ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ นอกจากนี้ยังมีสาเหตุจากการสูบบุหรี่ การใช้สารเสพติด หรือการอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีมลภาวะทางอากาศด้วย อย่างไรก็ตาม สีน้ำมูกไม่อาจฟันธงตามสาเหตุได้อย่างชัดเจน เนื่องจากปัญหาในระบบทางเดินหายใจนั้นก่อให้เกิดอาการที่คล้ายคลึงกันไม่มากก็น้อย ดังนั้นผู้ป่วยสังเกตเห็นความผิดปกติของน้ำมูก ควรไปปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร เพื่ออะไรเหรอคะ เพื่อที่จะขอให้แนะนำดูแลตนเองเบื้องต้น หากอาการป่วยที่เป็นอยู่ไม่รุนแรง หรือเข้ารับการตรวจวินิจฉัยเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง พี่ปาย้ำ เราต้องไปหาสาเหตุที่แท้จริง และการรักษาที่เหมาะสม หากอาการป่วยทวีความรุนแรงหรือคงอยู่เป็นเวลานาน วันนี้พี่ปลามีเรื่องเล่าเรื่องน้ำมูกธรรมดาหลายคนนะ เคยสั่งน้ำมูกแรงๆจนมีความรู้สึกปวดหัวปวดศีรษะมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครมีน้ำมูกหรือมีอาการผิดปกติไม่ควรสั่งน้ำมูกแรงๆจนเกิดอาการเรียกว่าเวียนศีรษะ จนเกิดอาการบางทีเลือดออกเลย เพราะว่าเราเนี่ยไปกดดันไปทำให้เกิดแรงตึงสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา วันนี้พี่ปลาอยากจะเน้นย้ำถ้าเรามีอาการผิดปกติในโดยช่วงนี้มันยิ่งมีช่วงของการติดต่อของโรคต่างๆ ถ้าเริ่มมีไข้ มีอาการเจ็บคอ มีน้ำมูกต่างๆ ขอให้รีบไปตรวจ การตรวจเบื้องต้น การรักษาเบื้องต้นจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องอยู่ในภาวะที่เรียกว่าอันตรายมากเกินไป และสิ่งที่สำคัญที่พี่ปลาอยากเน้นและย้ำมาก การดูแลสุขภาพตนเอง ตอนนี้อาการเปลี่ยนแปลงมากมาย เวลาที่เราไปข้างนอก อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย เพราะการสวมหน้ากากอนามัยจะช่วยป้องกันเราได้ในระดับหนึ่ง และที่สำคัญป้องกันการแพร่กระจายเชื้อแม้เราจะไม่ได้ป่วยเป็นโรคติดต่อ แต่เราอาจจะป่วยเป็นโรคไข้หวัด ซึ่งไข้หวัดต่างๆก็เกิดการแพร่กระจายจากละอองน้ำลาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญวันนี้ คุณดูแลสุขภาพตัวเองดีหรือยัง วันนี้คุณป้องกันตัวเองคุณดีหรือยัง อย่าลืมแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพื่อที่เราจะได้มาดูแลสุขภาพกัน เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชียร์พี่ปลานะคะ